เอาบ่เอิ้นพี่น้องมากินบ่
ข้าวคาปากอยู่ตอนนี้กำลังหิว มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ได้ผัดหมูจ้ะทุกคน ทุกคนวันนี้ได้ผัดหมูสามชั้น ใส่อันสะตอใส่
ถั่วลันเตา
ถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วลันเตา แล้วก็ได้ไข่ดาวจ้ะ สวยบ่สบายกินข้าวบ่ค่อยแซ่บ แต่ทำให้น้องกินให้น้องชิมเองนะคะ อร่อยถูกปากไหม
อร่อยมาก แซ่บค่ะฝีมือเอื้อยแซ่บ
วันนี้ให้น้องบัวลอยทำการแสดงสองสามวันแล้วไม่สบาย
แซ่บพี่น้อง ต้องกินให้แซ่บ